I am confident, but I still have my moments.
ควงคู่พระนางสุดฮอตจากละครสุดฮิตเรื่องสูตรเสน่หามาโพสต์ถ่ายแฟชั่นประเดิมปกแรกให้กับนิตยสารน้องใหม่ F สาม TV3 FANCLUB Magazine เอาใจแฟนๆช่อง สาม กันโดยเฉพาะนะครับสำหรับนางเอกสาวแอนทองประสมกับหนุ่มเคนธีรเดช
เคนเขาชอบเขาชอบชุดมาก ดูก็หลั่นล้ามากเลยวันนี้ชุดที่ใส่ถ่ายเนี่ยเคนเขาถูกใจจริงๆค่ะ
อะไรนะ เรา แซวเล่นเหมือนแบบชุดมันวัยรุ่นไงวัยรุ่นวัยรุ่นเด็กชุดมันเด็กแต่เราแก่แล้ว
รู้สึกหนังสือจะแจกฟรีด้วยค่ะก็ก็จะได้อัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับช่องสามทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายการเรื่องละครเรื่องสุขภาพเรื่องเอ่อการดูแลตัวเองเรื่องความสวยความงามอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็ใครที่เป็นแฟนช่องสามก็พลาดไม่ได้ เพราะว่ามีข้อมูลที่แบบ insight ไหม
อินไซ
insight ของช่องสาม
ต์ อืม
อยากรู้เรื่องอะไรบางอันก็อาจจะเป็นอัปเดตที่แบบไม่มีไม่มีที่ไหนก็อาจจะมีได้ได้รู้ในนี้นะครับ
ฝากแฟชั่นเซตแรกสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะกับรูปเราสองคนนะคะก็ยังไงลองดูแล้วกันค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ
โดยนิตยสาร F สาม นะครับจะประเดิมเปิดตัวให้แฟนๆได้อ่านกันวันแรกในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ และจะตีพิมพ์ออกมาทุกๆวันที่ สาม ของเดือนเพื่อให้แฟนๆช่อง สาม ได้อ่านกันครับ เฉลิมพล ภูลสวัสดิ์รายงาน
อ่ะคู่ต่อไปอาจจะเป็นจ้อกับดาวนะ ปกนะปกนี้อ้าวสำหรับแฟนละครสู่เสน่หาคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้ว ที่จะได้ร่วมสนุกตอบคำถามผ่าน เอส เอ็ม เอส ที่เบอร์ สี่แปดสามแปดเก้าเก้าเก้า นะคะ ในช่วงละครกับกิจกรรมสู่เสน่หาหวานใจนะคะเพื่อลุ้นรับสิทธิพิเศษเรียนทำอาหารร่วมกับนักแสดง ที่โรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะคะสำหรับแฟนโต๊ะข่าวบันเทิงวันนี้ ไม่ต้องรอนะคะ
นี่
เราแจกให้เลยนะคะ เป็นผ้ากันเปื้อนสูตรเสน่หานะคะ
อืม
ที่ครูกุ๊กกับคุณอลินเธอใส่เนี่ยนะคะ โทรเข้ามาหลังจบรายการนะคะ ภายใน สิบ นาทีหมายเลข ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 สี่ สี่ หก ศูนย์ นะคะโทรเข้ามาเลยค่ะ
ครับ
สิบ สายด้วยกันโทรเข้ามาก็ได้ผ้ากันเปื้อนไป
ได้ ได้ผ้ากันเปื้อนไปจะทำไข่เจียว
ค่ะ